พิธีตักบาตรพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงโครงการบรรพชาและอุปสมบทวันคุ้มครองโลก เฟส 2 ค11 วันที่ 8 เมษายน 2565 ในเช้าวันนี้เราได้สั่งสมบุญให้กับตนเองด้วยการตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศด้วยวัตถุที่เราตั้งใจจัดเตรียมมาอย่างดีแล้ว เมื่อดวงตะวันทอแสง เรืองรองจับขอบฟ้าย่อมเป็นนิมิตหมายอันดีว่าวันใหม่ วันแห่งการสร้างความดี วันแห่งโอกาสของการทำหน้าที่ผู้ให้ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง ดวงตะวันให้ความสว่างแก่ท้องฟ้า กัลยาณมิตรให้ความสว่างแก่ดวงใจ ดวงใจซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า จิตมนุษย์นั้นเป็นประภัสสร คือมีความสว่างในตัวเองแต่เนื่องจากถูกกิเลสคือโลภโกรธหลงเข้าครอบงำดวงใจดวงนี้ จึงต้องหม่นหมองไป และวิธีทางที่จะกำจัดความโลภให้หมดสิ้นไปจากใจได้นั้นก็คือการให้ หรือการทำทานนั่นเอง การให้ไม่ใช่เป็นการเสียประโยชน์ แต่แท้จริงแล้ว การที่เราให้ทรัพย์สิ่งของของเราแก่ผู้อื่น ย่อมเป็นการให้แก่ตัวเอง เหมือนการที่เราประพรมน้ำหอมแก่ผู้อื่นเราก็ย่อมได้กลิ่นหอมนั้น และผู้ให้ย่อมได้รับสิ่งตอบแทนที่ควรค่า แก่ดวงใจอันประเสริฐของเขาเสมอ นั่นก็คือบุญ บุญคำเดียวสั้นๆ แต่ทรงคุณค่าและความหมาย บุญซึ่งกลั่นกายวาจาใจของผู้ให้ให้บริสุทธิ์ผ่องใส บุญซึ่งจะอำนวยความสุขและความปรารถนาของผู้ให้ให้สำเร็จทุกประการบุญซึ่งจะมอบทั้งมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติและนิพพานสมบัติแก่ผู้ให้ทุกคน บุญคือผลแห่งการทำความดี เป็นสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงมนุษย์ธรรมดาให้เป็นพระอริยบุคคล ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย บุญเป็นสิ่งเดียวที่หนุนเนื่องอยู่เบื้องหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ประสบความสำเร็จความสมหวัง ความก้าวหน้า และความสุขทุกประการ น้ำสะอาดสามารถชำระล้างสรรพสิ่ง นานับประการให้สะอาดได้ฉันใด บุญก็สามารถชำระล้างกายวาจาใจให้สะอาดได้ฉันนั้น เงาสามารถตามติดเราไปได้ทุกย่างก้าว ไม่เคยคาดคลา บุญก็สามารถติดตามเราไปได้ทุกย่างก้าว แม้ข้ามภพข้ามชาติได้ฉันนั้น มหาสมุทรเป็นแหล่งรวมของทุกสายน้ำฉันใด บุญก็เป็นแหล่งรวมแห่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลายฉันนั้น บุญเป็นแหล่งป้องกันภัยในวัฏสงสาร บุญเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เข้าถึงบรมสุขคือพระนิพพาน บุญจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกชีวิต ต้องหมั่นสั่งสมอย่างต่อเนื่อง เพราะหากใช้บุญเก่าทุกวัน บุญก็สามารถหมดได้เหมือนกัน เร่งสร้างบุญใหม่วันนี้เพื่อชีวิตที่สดใส และเป็นบุญเก่าต่อไปในวันข้างหน้า สั่งสมบุญเป็นนิจ คือสั่งสมสุขให้กับชีวิต สุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้